คุณรู้ไหมว่ามีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงวัย อายุเกิน แปดสิบ ที่ยังทำได้ครบ ห้า ข้อง่ายๆ และ ห้า ข้อนี้ทำนายได้เงียบๆว่าใครจะยังพึ่งตัวเองได้และใครอาจทำไม่ได้ ตัวเลขนี้ช็อกใจใช่ไหม วันหนึ่งคุณลุกยืนอย่างคล่องเดินมั่นใจ อาจยังเต้นในงานแต่งหลานได้สบาย วันถัดมาคุณเอื้อมหาเท้าแขนเก้าอี้ หลบทางมืดหรือเริ่มไม่มั่นคงเวลายืน การสูญเสียแบบเงียบๆมันคืบคลานมา หลายคนรู้ตัวอีกทีมันก็พรากพละกำลัง และอิสรภาพไปหลายปีแล้วแต่ข่าวดีคือ ถ้าคุณจับสัญญาณเตือนเหล่านี้ได้เร็ว เดี๋ยวฉันจะบอกว่ามีอะไรบ้างคุณฝึกตัวเอง กลับสู่กลุ่มบนสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แข็งแรงสมดุล และพึ่งตนเองได้แม้ในวัย แปดสิบ กว่า อยู่กับฉันต่ออีกนิดในอีกไม่กี่นาที คุณจะได้เรียนรู้ ห้า บททดสอบง่ายๆ ที่ลองได้เองที่บ้านและควรทำอย่างไร ถ้ายังทำไม่ผ่านตอนนี้ขอถามคุณก่อน คุณดูจากที่ไหนและตอนนี้กี่โมงแล้ว คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะ แม้เป็นเพียงช่วงเงียบๆในวันของคุณ ฉันก็ซาบซึ้งที่ได้แบ่งปันเวลาให้กัน และถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด ติดตามเพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆต่อไป ข้อหนึ่งยืนขาเดียว สามสิบ วินาที การเปลี่ยนแปลงของวัยบางอย่างมาเงียบๆ จนเราไม่รู้จนมีเรื่องเล็กๆสะกิดใจ เมื่อก่อนใส่ถุงเท้าโดยยืนขาเดียวสบาย วันหนึ่งกลับต้องคว้าตู้เพราะสมดุลหายไป ดูเหมือนไม่ใหญ่โตแต่คือสัญญาณเตือน มีแบบทดสอบที่แพทย์ใช้บอกเราได้มาก กว่าการตรวจเลือดหลายรายการเรียกว่า ทดสอบยืนขาเดียวและมันอาจทำนาย อนาคตคุณได้ดีกว่าภาพเอ็กซเรย์ใดๆ ดูผิวนอกเหมือนง่ายแค่ยกเท้าข้างหนึ่ง แล้วจับเวลาให้นิ่งแต่ภายใต้ความนิ่งนั้น ร่างกายคุณกำลังทำงานอัศจรรย์ทั้งระบบ หูชั้นในช่วยคุมศูนย์ถ่วงให้อยู่ตรงกลาง กล้ามเนื้อขาและแกนลำตัวเกร็งพยุงลำตัว และการรับรู้ตำแหน่งร่างกายทำงานเงียบๆ มีงานวิจัยขนาดใหญ่ในผู้สูงวัยอเมริกัน พบความเชื่อมโยงชัดระหว่างแบบทดสอบนี้ กับความเสี่ยงหกล้มถ้ายืนขาเดียวไม่ได้ อย่างน้อย สิบ วินาทีความเสี่ยงล้มจะสูงขึ้น และการล้มคือสาเหตุการตายจากอุบัติเหตุ ที่พบบ่อยที่สุดในคนอายุเกิน หกสิบห้า ปี ในทางกลับกันผู้ที่ยืนนิ่งได้ สามสิบ วินาที มักมีสมรรถภาพเหมือนคนอ่อนวัยกว่า ราว สิบถึงยี่สิบ ปีนี่ไม่แค่ให้กำลังใจ แต่มันชี้ว่าเรายังฝึกกายให้ดีขึ้นได้ ขอแนะนำซินเวียจากแอชวิลล์นอร์ทแคโรไลนา อายุ เจ็ดสิบแปด ครูเกษียณคุณย่าหลานสี่คน เช้าวันหนึ่งจะไปโบสถ์เธอพบว่าต้องนั่ง เพื่อใส่รองเท้าเธอบอกว่าไม่เจ็บนะ แค่เหมือนไม่ไว้ใจขาตัวเองแล้ว ซินเวียลองทดสอบยืนได้ราวสามวินาที เธอไม่ท้อแต่ใส่มันในกิจวัตรเช้า ยืนใกล้เคาน์เตอร์ยกเท้าขึ้นแค่นิ้วสองนิ้ว ค้าง ห้า วินาทีสลับข้างพักแล้วทำซ้ำ สัปดาห์สามทำได้ข้างละ สิบห้า วินาที ครบ สาม เดือนเธอส่งคลิปมายืนได้ สี่สิบห้า วินาที ไม่จับพยุงไม่สั่นมีแต่ความมั่นใจล้วนๆ ถ้าอยากลองเองทำให้ปลอดภัยไว้ก่อน ยืนข้างผนังหรือเก้าอี้มั่นคงยกเท้าเล็กน้อย เริ่มจับเวลาดูว่าคุณยืนนิ่งได้นานแค่ไหน ไม่ต้องฝืนแค่สังเกตระดับวันนี้ของคุณ ถ้าต่ำกว่า สิบ วินาทีไม่ต้องกังวล คุณไม่ได้โดดเดี่ยวและข่าวดีคือ การพัฒนาต้องใช้เวลาเพียงวันละ ห้า นาที บวกความอดทนเล็กน้อยและการเริ่มต้น เริ่มจากค้างข้างละ ห้า วินาทีวันละสองรอบ พอง่ายขึ้นค่อยยกเท้าให้สูงขึ้นอีกนิด แล้วเพิ่มเวลาอีกไม่กี่วินาทีในแต่ละสัปดาห์ ไม่นานคุณจะรู้สึกสมดุลดีขึ้นก้าวมั่นคงขึ้น และไว้ใจร่างกายตนเองมากยิ่งขึ้น ความไว้ใจนั้นสำคัญเสมอไม่ว่าขึ้นห้องน้ำ หรือเอื้อมชั้นตู้สูงสำหรับผู้สูงวัยที่อยู่ลำพัง โดยเฉพาะในชนบทของอเมริกาทักษะนี้ ช่วยให้ปลอดภัยอยู่บ้านได้งานข้อมูลเมดิแคร์ ชี้ว่าฝึกสมดุลลดไปห้องฉุกเฉินได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้ใหญ่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปี และตามคลินิกทหารผ่านศึก แบบทดสอบนี้เป็นส่วนหนึ่งของการคัดกรองลม ถ้าคุณกำลังดูอยู่ลองทำ และบอกผลในคอมเมนต์ วันนี้ยืนนิ่งได้กี่วินาทีอยากได้ยินจากอาริโซนา หรือเมนหรือที่ไหนก็ตามแม้เพียง ห้า วินาที ก็เป็นมากกว่ามื้อวานและคือก้าวแรกสู่วันพรุ่งนี้ ที่มั่นคงและปลอดภัยกว่า ข้อ สอง นั่งลุก สิบ ครั้งใน สามสิบ วินาที สิ่งที่จากไปอย่างเงียบที่สุดอย่างหนึ่งคือ ลุกจากเก้าอี้โดยไม่ใช้มือช่วยตอนแรก เราแค่ดันพนักเล็กน้อยใช้เวลายืนเพิ่มขึ้น แต่ไม่นานการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนี้ จะค่อยๆเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิต อายุ หกสิบ คนส่วนใหญ่ไม่คิดมากเรื่องลุกนั่ง เดินขึ้นรถหรือหยิบของบนชั้นสูง พอ เจ็ดสิบ กล้ามเนื้อยิงแรงไม่ไหวเท่าเดิม พอ แปดสิบ หลายคนเริ่มหลบบันได หรือยื่นมือให้คนช่วยพยุงลุก แบบทดสอบลุกจากเก้าอี้ซ้ำๆจึงสำคัญ เพราะทำนายการเคลื่อนไหวอายุยืน และอิสรภาพวิธีทำคือนั่งเก้าอี้ไม่มีเท้าแขน เท้าวางเต็มพื้นกอดอกตั้งเวลา สามสิบ วินาที ลุกขึ้นแล้วนั่งลงให้มากที่สุดโดยไม่ใช้แขน เกณฑ์คือถ้าเกิน หกสิบ ปีให้เล็ง สิบห้า ครั้งขึ้นไป วัย เจ็ดสิบ สิบสอง สิบสี่ ครั้งถือว่าเยี่ยมวัย แปดสิบ ขึ้น ถ้าทำได้ สิบ ครั้งขึ้นไปกล้ามเนื้อคุณยอดเยี่ยม ถ้าต่ำกว่านั้นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือสัญญาณให้เริ่มฟื้นกำลังอย่างอ่อนโยน นี่คือแฮงช่างเครื่องเกษียณวัย เจ็ดสิบเจ็ด จากทันซา หก เดือนก่อนเขาลุกจากเก้าอี้พักหลังอาหาร ได้ลำบากหลานต้องยื่นมือช่วยเขาหัวเราะ ว่าเก้าอี้มันนิ่มเกินแต่ในใจรู้ว่าคือขา เขาลองทดสอบทำได้สี่ครั้งใน สามสิบ วินาที จุดนั้นเปลี่ยนเขาแฮงไม่อยากพลาดกิจกรรม เขาเริ่มฝึกทุกเช้าหลังดื่มกาแฟลุกนั่งห้าครั้ง กอดอกช้าแต่สม่ำเสมอบางวันง่ายบางวันยาก แต่ไม่หยุดสัปดาห์ต่อสัปดาห์ขาแข็งแรงขึ้น ขึ้นบันไดหน้าบ้านไม่ต้องจับราวอาบน้ำมั่นคงขึ้น ลูกสาวสังเกตว่าเวลาลงจากรถเขามั่นใจขึ้น ครบสามเดือนเขาทำได้สิบแปดครั้งในสามสิบวินาที ยังดีกว่าลูกชายวัยห้าสิบที่ไม่ได้ฝึกอะไร และตัวเลขนั้นมีค่ามากกว่าความภูมิใจ มันคือการทวงคืนอิสรภาพทีละหนึ่งครั้ง ทำไมมันได้ผลเพราะเวลาลุกโดยไม่ใช้แขน ควอดริเซปกลูตและแกนลำตัวทำงานร่วมกัน คุณยกน้ำหนักทั้งตัวต้านแรงโน้มถ่วง พร้อมกันระบบทรงตัวคุมแนวกระดูกสันหลัง สมองประสานการเคลื่อนไหวทุกจังหวะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่แพทย์ใช้ทดสอบนี้ ไม่ได้วัดแค่กำลังแต่ทำนายความเสี่ยงล้ม อัตรานอนโรงพยาบาลและคุณภาพชีวิต หากจะเริ่มลองใช้เก้าอี้แข็งดันชิดผนัง กอดอกทำช้าๆห้าครั้งวันละสองรอบ อย่ารีบรูปแบบสำคัญกว่าความเร็ว แข็งแรงขึ้นแล้วค่อยเพิ่มครั้งละหนึ่งในไม่กี่วัน ข้อผิดพลาดที่พบคือโยกร่างเพื่อฮึดแรง ก้มตัวมากเกินไปหรือกลั้นหายใจ ให้หายใจออกตอนยืนเข้าเมื่อนั่ง ถ้าเจ็บเข่าเวียนหัวหรือไม่มั่นคงให้หยุด และคุยกับแพทย์เป้าหมายไม่ใช่ยี่สิบครั้ง แต่คือดีกว่าสัปดาห์ก่อนเท่านั้นเอง ไม่ว่าหมู่บ้านเนบราสกาหรือแคโรไลนา ผู้สูงวัยกำลังพิสูจน์ว่าความแข็งแรงเป็นของทุกคน ข้อสามเดินถอยหลังยี่สิบเก้าโดยไม่แตะพยุง การเดินถอยหลังทรงพลังอย่างน่าประหลาด เราไม่ค่อยนึกถึงมันนับแต่พ้นวัยเด็ก แต่เมื่ออายุมากขึ้นทักษะเรียบง่ายนี้ กลับเป็นตัวชี้วัดสำคัญของสมดุลสมอง และความเป็นอิสระในการใช้ชีวิต เวลาจำเป็นคุณจะต้องใช้มันจริงๆ เช่นถอยห่างจากเตาร้อนเลี่ยงขั้นบันได หรือหลบรถเข็นในซูเปอร์โดยไม่ทันตั้งตัว ปรากฏว่าการเดินถอยหลังทำนายความเสี่ยงล้ม ได้ไวกว่าเดินไปข้างหน้าเสียอีก คนส่วนใหญ่จะประหลาดใจเมื่อรู้ว่า ชาวอเมริกันอายุเกิน แปดสิบ น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เดินถอยหลัง ยี่สิบเก้า ได้โดยไม่โงนเงน นี่ไม่ใช่เรื่องขาอย่างเดียว แต่คือการทำงานร่วม ของสมองร่างกายและประสาทสัมผัสยามกดดัน เมื่อเดินถอยหลังตาไม่ช่วยนำทางเหมือนเดิม ร่างกายต้องพึ่งหูชั้นในแกนลำตัว และการรู้ตำแหน่งร่างกายในอวกาศ proprioception ซึ่งเสื่อมลงตามวัยโดยเราไม่ทันรู้ตัว นี่คือคาร์ลดีดช่างรถไฟจากโอไฮโอ อายุ เจ็ดสิบเก้า ยังผ่าไม้เสาร์อาทิตย์เดินวันละสองไมล์ วันหนึ่งถอยจากเตาเท้าสะดุดพรมครัว เกือบล้มจับขอบเคาน์เตอร์ไว้ทันเขาตกใจ นักกายภาพให้ลองเดินถอยหลังเท่าที่ไหว เขาทำได้สามก้าวก่อนคว้าเก้าอี้ไว้ หลังจากนั้นเขาเริ่มจากข้างผนังเช้าเช้าทุกวัน ส้นชิดผนังถอยสามก้าวมือโบกใกล้ผนัง สัปดาห์ถัดมาได้ห้าก้าวสองสัปดาห์เป็นแปด ย้ายไปเดินในโถงระหว่างเก้าอี้สองตัว ครบหกสัปดาห์เดินถอยหลังยี่สิบห้าก้าวได้ลื่นไหล เขาบอกว่าเหมือนขาเรียนภาษากายใหม่ แล้วสมองก็กลับมาไว้ใจพวกมันอีกครั้ง นี่คือเวทมนต์ของการเดินถอยหลัง มันไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวแต่มันฝึก การประสานงานสมดุลความจำและปฏิกิริยา งานวิทยาศาสตร์จากศูนย์ฟื้นฟูใหญ่ๆในสหรัฐ ชี้ว่าการเดินถอยหลังกระตุ้นสมองอีกชุดหนึ่ง เสริมความยืดหยุ่นทางความคิดและกำลังสะโพก หลังส่วนล่างรวมทั้งสมดุลแบบไดนามิก ที่เราใช้ในชีวิตจริงไม่ใช่แค่ยืนนิ่ง จะลองเองให้จัดพื้นที่ปลอดภัยเคลียร์โถงทาง ใส่รองเท้าดีๆให้เพื่อนหรือครอบครัวคอย save เริ่มจากถอยห้าก้าวมือใกล้ผนังหรือพนักเก้าอี้ก้าวนุ่มๆเข่าอเล็กน้อยออกตั้งตรง ค่อยๆเพิ่มวันเว้นวันเป้าคือยี่สิบเก้าเรียบลื่น ไม่ใช่แข่งความเร็วแต่แข่งการคุมตัวเอง บางวันดีบางวันไม่แต่โอเคเสมอ เพราะนี่คือการฝึกให้สมองกลับมาเชื่อมั่น ยิ่งสำคัญในเมืองน้ำแข็งอย่างชิคาโกมินอาปลิโปลซิคอลิส หรือรัฐอบอุ่นที่คนเดินเยอะอย่างฟลอริดาอาริโซนา ความสามารถเคลื่อนที่มั่นใจทุกทิศทาง ทำให้คุณมั่นคงปลอดภัยและแข็งแรง ข้อ สี่ Timed Up and Go บางครั้งการเคลื่อนไหวสามัญเผยความจริงยิ่งใหญ่ ลุกจากเก้าอี้เดินสิบฟุตหมุนตัวแล้วนั่งลง ฟังดูเล็กน้อยจนกว่าคุณจะใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ วินาที วงการสุขภาพผู้สูงอายุเรียกแบบทดสอบนี้ว่าถัก แพทย์ทั่วอเมริกาใช้ประเมินอิสรภาพและความเสี่ยงล้ม เกณฑ์สำคัญคือต่ำกว่า สิบสอง วินาทีถือว่าดี เกิน ยี่สิบ วินาทีอาจถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยน การลุกใช้ควอดริเซปและกลูตพยุงทั้งตัว การเดินใช้สมดุลจังหวะก้าวและการประสานงาน การหมุนตัวต้องคุมลำตัวและการรับรู้พื้นที่ การนั่งลงต้องใช้กำลังและความแม่นยำ โดยเฉพาะเมื่อเริ่มล้านี่คืออัลเบอร์ตา อายุ เจ็ดสิบหก จากเพนซิลเวเนีย เธอรู้สึกแข็งแรงเสมอ แต่วันที่คลินิกผลทักของเธอคือ ยี่สิบแปด วินาที พยาบาลบอกเบาๆ ตัวเลขนี้สูงนะมาลองฝึกกัน เธอประหลาดใจแต่ไม่ถอดใจเธอเริ่มฝึกทุกเช้า เริ่มจากลุกนั่งห้าครั้งเดินระยะสั้น หันตัวช้าๆ และนั่งลงอย่างคุมจังหวะ โฟกัสทีละส่วนในแต่ละสัปดาห์ตามคำแนะนำ สัปดาห์ที่สี่รู้สึกมั่นคงขึ้นชัดเจน ครบสองเดือนคะแนนทักลดเหลือ สิบเอ็ด วินาที การเปลี่ยนแปลงเดียวนี้เปลี่ยนทุกอย่าง เธอกลับไปซื้อของได้โดยไม่กังวล กลับเข้าชมรมเดินของโบสถ์และเหนืออื่นใด เธอได้ความมั่นใจกลับมาเพราะเมื่อเคลื่อนไหวคล่อง เราก็มีอิสรภาพมากขึ้นไม่ว่ามหานครชิคาโก หรือเมืองเล็กในไอโอวาความสามารถลุกเดิน และหมุนอย่างปลอดภัยกำหนดระยะเวลาที่เราจะยังพึ่งตัวเองได้อย่ารอช้าทดสอบอย่างอ่อนโยน ฝึกอย่างสม่ำเสมอทุกวินาทีที่ดีขึ้นคือก้าวสู่พรุ่งนี้ ข้อ ห้า ยืนขาเดียวหลับตาให้นานที่สุด ส่วนใหญ่ไม่ล้มตอนทางสว่างแต่ล้มตอนกลางคืน ระหว่างเดินเข้าห้องน้ำในห้องหรือโถงที่มืด ไม่ใช่เพราะลืมวิธีเดินแต่เพราะเมื่อมืด ร่างกายต้องพึ่งระบบที่อ่อนแรงลงเงียบๆ แบบทดสอบยืนขาเดียวโดยหลับตาจึงสำคัญ ยืนใกล้ผนังยกเท้าข้างหนึ่งแล้วหลับตา ถ้าคุณยืนได้นานกว่า ห้า วินาทีคุณดีกว่า ผู้สูงวัยอเมริกันกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อายุเกิน แปดสิบ ปี มันหายากและเปิดเผยสมรรถภาพจริงๆ เมื่อหลับตาร่างกายต้องสลับไปพึ่งหูชั้นใน และ proprioception sensor เล็กๆในข้อและกล้าม ที่ช่วยสมองรู้ตำแหน่งร่างกายในอวกาศ ระบบเหล่านี้เสื่อมลงตามวัยอย่างเงียบงัน ถ้าเราไม่ฝึกก็อาจทรยศเราในเวลาคับขัน นี่คือเรื่องของคอนสแตนต์บรรณรักษ์เกษียณวัย แปดสิบเอ็ด เธออยู่บ้านนอกเวอร์มอนต์ลองทดสอบครั้งแรก ยืนได้เพียงหนึ่งวินาทีก่อนเอนล้มด้านหน้า มันทำให้เธอกลัวเพราะสัปดาห์ก่อนเพิ่งสะดุด หลังปิดไฟในโถงเธอเริ่มฝึกทุกเช้า ยืนเฉยๆลืมตาก่อนเน้นความนิ่ง แล้วค่อยหลับตาเพียงหนึ่งวินาทีบนแผ่นรองนุ่ม เพิ่มเวลาช้าๆตามความรู้สึกไม่ฝืนร่างกาย ครบสามเดือนเธอยืนได้หกวินาที วันนี้เธอทรงตัวได้สิบสองวินาทีในความมืด เพียงด้วยการไว้ใจร่างกายตัวเองอีกครั้ง นี่คือพลังของการฝึกประสาทสัมผัสที่มักถูกละเลย เพราะไม่ว่าเมืองร้อนอย่างฟีนิกซ์ หรือเมืองหนาวอย่างฟาโก การล้มในยามค่ำคืนเปลี่ยนชีวิตได้ แต่นิสัยเล็กๆที่ฝึกอย่างอ่อนโยนทุกวัน ให้ความมั่นใจเดินในความมืด และนั่นคือ safety net จริงๆ ก่อนจบวันนี้ขอเตือนอย่างอ่อนโยนว่า สิ่งเล็กๆที่เราฝึกทุกวันสร้างผลต่างใหญ่ ในวิธีที่เราเคลื่อนไหวรู้สึกและใช้ชีวิต ไม่ว่าการยืนอย่างมั่นคงเดินถอยหลังอย่างมั่นใจ หรือเชื่อใจสมดุลของตัวเองในความมืด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ออกกำลังแต่มันคือ ก้าวเล็กๆสู่เสรีภาพของคุณแต่โปรดจำไว้ ทุกคนแตกต่างร่างกายสื่อสารไม่เหมือนกัน ถ้าคุณมีอาการเจ็บเวียนหัวหรือผิดปกติ ปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มสิ่งใหม่เสมอ คำแนะนำนี้เพื่อความรู้ทั่วไปหากมีปัญหาสุขภาพ โปรดคุยกับแพทย์ก่อนลองทำอะไรใหม่ๆ ตอนนี้อยากฟังคุณบ้างส่วนไหนของวันนี้ทำให้คุณหยุดคิดยิ้มหรือทบทวนเส้นทางชีวิต คอมเมนต์ไว้หรือพิมพ์คำว่าหวัง ถ้าวิดีโอนี้ให้ความกระจ่างให้กำลังใจ หรือทำให้คุณรู้สึกว่าฉันถูกรับรู้ กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วย อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนบ้านใกล้หรือครอบครัว ที่อาจต้องการเช่นกัน จนกว่าจะพบกันใหม่ขอให้ก้าวเดินมั่นคง เช้าแสนสงบและรู้สึกแข็งแรงพอจะก้าวต่อ คุณทำได้เสมอ